สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม เอ้ยผมเอาปืนมาผิดอันท่านผู้ชมนี่ผมจะเล่น MC ช่วงนี้เนี่ยผมติดเกม Call of Duty นี่แหละครับ <laughs> สนุกมากท่านผู้ชมผมก็เลยแบบเอ้ยงั้นอัดเลยดีกว่า เอาละเดี๋ยวผมจะวิ่งมาทางนี้ครับเราจะไปดักยิงเขากัน เฮ้ย โอ้โหผมมาช้าไปนิดนึงครับถ้าผมมาเร็วกว่านี้ผมได้พื้นที่ตรงนี้แล้ว ไม่น่าเลยโลกไงพอพูดปั๊บโลกปุ๊บเลย อุ๊ยโอ้โหเสียดายครับไม่น่าถอนสโคปเลย เอาใหม่เอาใหม่ที่เดิมเรายังมีครับ ไอ้หนุ่มพี่ไม่ได้มาเล่นๆนะเฮ้ย เอ้ยโอ้โหยังยิงทะลุได้อีกผมเปลี่ยนทางก็ได้ครับ อย่าไปกลัวเขาเพื่อน อะไรนายคิดว่าเรามองไม่เห็นหรือยังไงเพื่อน นี่มันทางของข้าชัดๆเฮ้ย ระวังข้างบนด้วยครับ ระวังข้างหลังตัวเองดีกว่าไอ้บ้าเอ้ย เขาชักจะเอาใหญ่เกินไปละ เราต้องโชว์หน่อยท่านผู้ชมเฮ้ยโอ้โหระเบิด ปาอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน โอ้เวรกรรมผมไม่ได้คิวครับ อย่าวิ่งแบบนี้เพื่อนมันไม่ดีรู้เปล่า เขาจะวิ่งมาปะเนี่ย มันไม่ดีนะเพื่อน ตายไปครับ ได้มาอีกคิวนึง จะทำอะไรเพื่อนผม ไม่ต้องห่วงเพื่อนผมคอย cover นายอยู่ โอเคตายไปจ้า ปิดประตูก่อนครับ เห็นแล้ววิ่งไปคนหนึ่ง ปิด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 เดี๋ยวผมตายครับ นั่งยองยองนกขุนทองร้องฮูก แม่ เฮ้ยนี่ผมคิวไปกี่คิวแล้วครับเนี่ยผมจะได้ใช้ option สักทีหนึ่ง หาพื้นที่ยิงไปก่อนครับ เวรกรรม แล้วผมไปเอาปืนใครมาวะเนี่ย เราอย่าเพิ่งตายนะท่านผู้ชมถ้าเรา โอ้ผมได้ option แล้ว อุ้ยโอ้โหว่าแล้วเห็นอยู่ตัวหนึ่งครับ ไม่ทันไม่เป็นไรผมได้ระเบิดมาแล้วเอ้ยได้เครื่องบินมาแล้ว ยิงไป อุ้ยได้มา10 kill แล้วเหรอเนี่ย เรียบร้อยครับได้มาอีก1 kill เครื่องบินผมทำการละ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเสียดายครับโดนข้างบนยิงข้างบน2คน ผมขึ้นได้ปะวะเนี่ย ที่หนึ่งแล้วครับตอนนี้ ธรรมดาที่ไหนคนคนนี้ ออกมาดิ เขาน่าจะไม่ออกมาแล้วครับ พื้นที่ตรงกลางเราได้ไปแล้ว ทำอะไรเพื่อน ถอยเลยครับ เปลี่ยนไปยิงเขาข้างหลังก็ได้ เอา นึกว่าจะขึ้นเป็นอ้าว ฮันแน่ อุ้ยโอ้โหเวรกรรม ออกมาเจอตอซะอย่างนั้น มันวะเฮ้ยมันวะเฮ้ย สักกลินมาแล้ว โอ้โหผมโดนลูกซองเป่าหน้าเลย ให้พี่ได้เฉิดฉายหน่อยเถอะไอ้น้องเอ้ย เอ้ยไม่ใช่อ๋อทางนี้มาได้ครับผมยังไม่เคยมาทางนี้เลย หลังเราหลุดครับตอนนี้ มีอะไรปาไปให้หมด เฮ้ย โอ้โหเสียดายครับ นี่ผมตายไม่พักเลยนะครับเนี่ย มันทำให้ผมดูแย่เหลือเกิน ต้องเฉิดฉายหน่อยแล้วครับ เองทำให้ข้าดูแย่นะเพื่อนรู้ตัวบ้างไหม ฮะ วินาทีนี้ผมต้องเฉิดฉายแล้วครับ วินาทีนี้ผมต้องเฉิดฉายแล้วครับ เฉิดฉายหน่อยแล้ว เอางงดิงงดิ เอาเองงงดิ งงไปอีกหนึ่งคนดิ ทำไมตรงนั้นมีครับ อุ้ยโอ้โหผมไม่ได้คิวครับ คิดว่าผมมองไม่เห็นนายหรือยังไงเพื่อน โอ้ ไม่น่าไปยิงแพ้เลยครับท่านผู้ชมอีกนิดเดียวผมก็ได้ option แล้ว ใช้ก่อนใช้ก่อน ตรงนี้เยอะครับไปทำการ ต่อครับบุกเลยยิงมันเหลือเกิน ต้องเรียบร้อยได้ไหมหนึ่งคิวครับ นั่งยิงสบายตาเลยนะเพื่อน ตรงนี้มีคนหนึ่งครับ นี่แน่ ไม่ง่ายนะจ้าเบบี เข้าไปยึดได้ไหมครับเพื่อน ยึดได้เลยครับ อุ้ย ตรงนี้เคลียร์แล้วครับเพื่อน ไป let's go let's go โอ้28แล้วเหรอเนี่ย นักล่าค่าคิวในตำนานครับผม ตรงตึกซ้ายมือผมมีครับ ผมจะเอาตรงนี้ก่อนเลย นั่นไงเพื่อนผม cover ให้อยู่ครับ มาตายเพิ่มเหรอจ๊ะจะวัดเหรอเพื่อน sniper แล้วยังไงฮะ ผมก็สู้คนนะครับ โอ้โหเสียดายครับ <laughs> เกือบจะได้หล่ออยู่แล้วเชียว33 คิวแล้วเหรอเนี่ย ไปเพื่อนกระหน่ำกันเลย ผมเห็นแล้วคนนึง เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเวรกรรม
งง
เพื่อนไปเข้าห้องนี้เลย ปาแฟดไว้ก่อนครับ นี่ผมรู้อยู่แล้วเพื่อนว่านายต้องมา ยึดได้ครับ โอ้โหมุมนี้ผมมองไม่เห็นแฮะ เรายึดพื้นที่ได้แล้วก็ไม่เป็นไรครับ เอ้าอ๋อผมมาถูกทางแล้ว ฮันแน่ หัวแตกเอาไม่แตกแค่หัว ข้างบนครับเพื่อนเพื่อนเราเก็บไปยังอ่ะ ผมวิ่งไปดูก่อน น่าจะเก็บไปแล้วครับ เรียบร้อย ตายไป หมอบทันครับผม ไม่ง่ายนะโอ้โหเวรกรรม <laughs> โอ้โหผมโดนระเบิดตายไอ้บ้าเอ้ย อีกนิดนึงเขาน่าจะชนะแล้วครับ จะวัดเหรอเพื่อน อุ้ยเสียดายครับเกือบจะเข้าหัวเขาอยู่แล้ว เพื่อนเขาจะเอาทางซีเราเพื่อน เรียบร้อยผมได้ระเบิดฟรีครับ โอ้ยติดแฟลช นี่เองคิดว่าโอ้โหเข้ามาทางนี้ได้ด้วยเหรอ ตรงนี้ไม่มีครับ เฮ้ย โอ้โหเวรกรรมเขาโอ้ตรงนี้เลยครับท่านผู้ชม เขายิงฟรีเลยอ่ะ เขาทำให้ผมดูแย่นะครับเนี่ย นะ เอาระเบิดไปกินเพื่อน ไม่ได้ระเบิดเลยครับผม เฮ้ย โอ้โห เสียดายเฮ้ยผมได้43แล้วครับผมอุ่นใจละ อ่ะสวยเพื่อนเราดักไปแล้วครับ ผมโดนตรงไหนโอ้ข้างหลังครับ ไม่พ้นหลังตัวเองจริงๆเลยเฮ้ย โอเคชนะครับ
เป็นไงบ้างผมกับเกม Call of Duty คือช่วงนี้เนี่ยผมติดเกมนี้หนักเอามากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมคิดว่าบางทีเนี่ยผมอาจจะลงเกม Call of Duty เนี่ยยาวๆเลยก็ได้นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่รู้สึกว่าน่าจะลงยาวแหละนะ ส่วนของแต่งปืนที่ผมแต่งอยู่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะ ชุดนี้เลยนะครับ ซึ่งข้อดีของการแต่งปืนแบบนี้นะครับ อันนี้ผมพูดตามความรู้สึกนะ ข้อแรกเนี่ยกระสุนปืนจะตรงเอามากๆเลยนะครับ ข้อ 2 ยิงได้ทุกระยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะใกล้กลางหรือว่าไกลนะ สามารถยิงได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ข้อ 3 นะครับ คุมปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนั่นเองนะ หลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ตามความรู้สึกของผมนะ ผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับ เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะ คลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มาหลุดออกไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ